สวัสดีครับ วันนี้นะครับทาง Auto SUMO นะครับก็จะมาสอนวิธีการประกอบกระดานล้อเลื่อนซ่อมใต้ท้องรถกันนะครับ ซึ่งส่วนประกอบนะครับที่มีในกล่องนะครับ ก็จะมีทั้งหมดที่อยู่บนโต๊ะเลยนะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันทีละชิ้นส่วนนะครับว่ามีอะไรบ้างครับ ก็มาเริ่มกันที่ส่วนที่หนึ่งนะครับก็จะเป็นตัวโครงสร้างนั่นเองนะครับ ส่วนของเบาะนะครับ ผมก็จะมี สาม ส่วนเหมือนกันนะครับอ่าตรงนี้นะครับจะเป็นลูกล้อนะครับ ก็จะมีทั้งหมด หก ล้อนะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นน็อตนะครับที่ใช้ในการยึดล้อนะครับผมอีก สอง ตัวจะติดอยู่กับโครงสร้างนะครับน็อตขนาดยาวนะครับจะใช้ในการยึดตัวโครงสร้างนะครับ แล้วก็ส่วนนี้นะครับผมจะเป็นน็อตที่ใช้ในการยึดเบาะเข้ากับโครงสร้างนั่นเองนะครับอ่าแล้วก็ตัวนี้นะครับก็จะเป็นคู่มือการประกอบนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มประกอบกันเลยนะครับ ก็ประกอบเริ่มจากตัวโครงสร้างกันก่อนนะครับ ก็ให้ทำการนะครับ วางตำแหน่งให้เรียบร้อยนะฮะ โดยให้เราสังเกตนะครับที่จุดยึดน็อตนะครับผมทั้งสองเนาะ มันจะต้องยึดเข้าตำแหน่งเดียวกันนะครับ ส่วนบนส่วนกลางและส่วนล่างนะครับ ก็ให้เราทำการใส่น็อตเข้าไปได้เลยนะครับ ก็ดูตำแหน่งของรูน็อตนะครับ ผมให้เหมือนกันนะครับ เมื่อใส่เข้าไปแล้วก็จะมีอีกปลายนึงโผล่มาก็ใช้ตัวเมียนะครับ ผมในการยึดได้เลยนะครับ ขนาดน็อตนะครับจะอยู่ที่เบอร์ สิบสี่ นะครับ ผมก็สามารถหาประแจเบอร์ สิบสี่ มายึดได้เลยนะครับ จะมีจุดยึดทั้งหมด สี่ จุดนะครับ ประมาณนี้นะฮะก็ใช้ประแจไขเข้าให้แน่นนะครับ ประกอบโครงสร้างเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะมาประกอบล้อเข้ากับตัวโครงสร้างเลยนะครับ ซึ่งมีทั้งหมด หก ล้อเนาะตัวโครงสร้างนะครับ ผมจะติดนะครับ ตัวยึดล้อมาให้เราทั้งหมด สอง ตัวอยู่แล้วนะครับ วิธีการประกอบนะครับ ก็ไขเข้าไปแบบนี้นะครับ โอเคครับ แล้วก็เดี๋ยวอีก สี่ ตัวนะครับ ผมตัวนี้เราจะต้องใส่ตัวยึดล้อเพิ่มเข้าไปนะครับ ผมก็คือตัวนี้นะครับ เป็นตัวยึดล้อเนาะหัวก็จะเป็นตัวหกเหลี่ยมนั่นเอง ก็ใส่เข้าไปแบบนี้ โอเค เมื่อเสร็จแล้วนะครับ ก็ไขด้วยน็อตหกเหลี่ยมให้แข็งแรงนะครับ โอเคครับ เมื่อเราประกอบล้อเข้ากับตัวโครงสร้างแข็งแรงแล้วนะครับ เราก็จะประกอบส่วนสุดท้ายเลยก็คือตัวเบาะนั่นเองนะครับ ซึ่งก็มี สาม ส่วนอย่างที่ผมบอกไปเนาะ ก็เริ่มจากส่วนบนนะครับ แบบนี้น็อตนะครับผมที่เราจะใช้ยึดนะครับ ก็จะเป็นน็อตเกลียวละเอียดนะครับ ที่เราให้มา หก ตัวพอดีกับตัวเบาะนะครับ โอเคครับ เมื่อเรายึดหมดแล้วนะครับ ทุกส่วนเนาะก็จะมีนะครับตั้งแต่โครงสร้างนะครับ ตัวล้อแล้วก็ตัวเบาะนั่นเองนะครับ ก็จะได้ออกมารูปทรงประมาณนี้นะครับ ผมก็จะมีสามส่วนแบบนี้เลยนะครับ ผมสามารถที่จะหมุนได้นะครับ สามร้อยหกสิบ องศาเลยนะครับ ในส่วนของฟังก์ชันนะครับ กระดานล้อเลื่อนซ่อมใต้ท้องรถนะครับ ผมจะมีอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันครับสำหรับเจ้าวัสดุนะครับ ผมเจ้ากระดานล้อเลื่อนนะครับ ซ่อมใต้ท้องรถตัวนี้ก็ทำจากเหล็กเลยนะครับ ซึ่งแข็งแรงทนทานมาก ส่วนขนาดนะครับ ผมก็จะมีความยาวอยู่ที่ หนึ่งร้อยสอง เซนติเมตรนะครับ ความกว้างอยู่ที่ สี่สิบเอ็ด เซนติเมตร และความสูงเพียงแค่ สิบสี่ เซนติเมตรเท่านั้นนะครับ ความสูงจากตัวพื้นนะครับ ในส่วนของฟังก์ชันที่สองนะครับ ที่เป็นเบาะเนาะก็สามารถที่จะปรับเปลี่ยนง่ายๆนะครับ เพียงแค่ดึงสลักตัวนี้ออกมานะครับ แล้วยกนะครับ ผมตัวเบาะออกไปให้สุดเลยนะครับ อ่ะจากนั้นก็ปล่อยสลักนะครับ ผมก็จะมีการล็อกแบบนี้ให้นะครับ ผมล็อกเพื่อไม่ให้มันขยับเขยื้อนได้นะครับ ผมแล้วก็ตัวนะครับส่วนที่หนึ่งก็สามารถที่จะพับลงมาเป็นเบาะนั่งได้แบบนี้นะครับส่วนขนาดของตัวเบาะนะครับ ผมก็จะมีนะครับ ผมความยาวอยู่ที่ ยี่สิบสี่ เซนติเมตร ความกว้าง สี่สิบเอ็ด แล้วก็ความสูงนะครับอยู่ที่ สี่สิบเจ็ด เซนติเมตรนั่นเองนะครับ และสุดท้ายนี้นะครับ ผมเรื่องของการรับน้ำหนักเนาะของฟังก์ชันตัวเบาะก่อนละกันเนาะตัวนี้นะฮะหนังก็จะเป็นหนังอย่างดีนุ่มมากๆนะครับ แล้วก็มีการออกแบบนะครับเป็นรูปตัว C หรือ Z นั่นเองนะครับ ที่จะนะครับทำให้นั่งแล้วก็สามารถที่จะนั่งได้อย่างสบายทำงานได้อย่างสะดวกนั่นเองนะครับผมและรองรับน้ำหนักได้ถึง หนึ่งร้อยสามสิบหก กิโลกรัมเลยนะครับ และในฟังก์ชันนะครับ อีกฟังก์ชันหนึ่งที่เป็นกระดานเลื่อนนะครับ เดี๋ยวผมยกกลับให้ดู แบบนี้นะครับ ดึงสลักนะครับ ก็แบบนี้เลยนะครับ ตัวนี้นะครับผมสามารถรองรับน้ำหนักได้นะคะในโหมดของกระดานเลื่อนเนี่ยได้ถึง หนึ่งร้อยหกสิบ กิโลเลยนะครับ ผมบอกเลยว่าใครนะครับที่มีน้ำหนักเยอะนะครับ ก็สามารถใช้งานได้หายห่วงแน่นอนฮะ โอเคครับสำหรับวันนี้นะครับ ผมก็ขอจบคลิปนะครับ ผมการประกอบเจ้าตัวกระดานล้อเลื่อนซ่อมใต้ท้องรถ ทู in วัน นะครับ ที่สามารถเป็นได้ทั้งเก้าอี้แล้วก็เป็นกระดานเลื่อนนะครับผมยังไงก็ฝากติดตามคลิปใหม่ด้วยนะครับ ผมวันนี้ไปก่อนครับ สวัสดีครับ